เวทีสัมมนาน่าสนใจเลยค่ะ เป็นการสัมมนาในวาระครบรอบ ยี่สิบ ปี สภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติ ในหัวข้อประสบการณ์การกำกับดูแลกันเองของสื่อจากนานาชาติ จริงๆแล้วเวทีนี้นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นเวทีที่มีสื่อจากต่างชาติเนี่ยเขามาแลกเปลี่ยนมุมมองกันด้วยนะคุณนลินทร์
คือเขาก็จะมาคุยกันนะคะ เขาบอกว่าเป็นประเทศที่ดูแลกันเองได้อย่างเป็นอิสระ แต่ว่าสิ่งที่น่าห่วงคืออย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
แนวทางในการพัฒนาจะแนวทางนี้นะคะ จะเป็นแนวทางในการพัฒนาของสื่อไทยในอนาคตด้วย วงการในวงสัมมนาก็มีตัวแทนสื่อจากหลายประเทศค่ะ เข้าร่วมพูดคุยถึงโมเดลการกำกับดูแลกันเองของสื่อนะคะ อย่างเช่นตัวแทนของสื่อจากประเทศสวีเดน ออสเตรเลีย อินโดนีเซีย เมียนมา สาระสำคัญในการกำกับดูแลกันเองของสื่อ อยู่ในรูปแบบขององค์กรวิชาชีพที่จะทำหน้าที่เป็นตัวกลาง ระหว่างผู้บริโภคและสื่อมวลชน ไปคอยควบคุมดูแลข้อมูลข่าวสารให้อยู่ในกรอบจรรยาบรรณ แต่สำหรับสื่อไทยยังมีปัจจัยที่องค์กรวิชาชีพดูแลกันเองไม่ได้เต็มที่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ หลักการสำคัญที่จะต้องยึดถือก็คือความจำเป็นที่สื่อต้องเป็นอิสระจากภาครัฐและรัฐบาลค่ะ
หลักคือเราต้องการที่จะเรียนรู้นะครับว่าในต่างประเทศเนี่ยใน ในทั้งประเทศที่พัฒนาแล้วแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะครับเขามีระบบการกำกับดูแลกันเองของสื่อนี่อย่างไรนะครับ เพื่อที่จะแล้วอีกอีกอันหนึ่งก็คือเพื่อที่จะบอกกับคนไทยสังคมไทยนะครับว่า ถ้าเราต้องการที่จะมี ระบบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์เนี่ยนะครับเราจำเป็นต้องมีสื่อที่มีเสรีภาพเมื่อก่อนเนี่ยมันยังไม่มีระบบการกำกับดูแลกันเองนะแล้วเราก็เราก็คิดว่าเออมันก็ถึงเวลาแล้วเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยนะว่าถึงเวลาเราจะต้องสร้างระบบการกำกับดูแลกันเองให้ ให้เข้มแข็งนะครับซึ่งส่วนหนึ่งมันก็เป็นระบบกลไกในการป้องกันไม่ให้รัฐเนี่ยเข้ามาแทรกแซงนะครับ แต่ว่าเราก็ส่วนพัฒนาการเราอาจจะทำได้ยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมบูรณ์นะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนแล้วก็คือว่ามันไม่ได้อยู่ที่ตัวสื่ออย่างเดียวนะครับมันอยู่ที่ผู้บริโภคสื่อด้วยทางสังคมไทยทั้งสังคมเนี่ยต้องมีความตื่นตัวแล้วก็เข้มแข็งในการตรวจสอบสื่อด้วยครับ
คือการควบคุมกันเองเนี่ยก็มีหลายบริบทที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ
ค่ะ
สื่อมักจะถามถึงคำว่าอิสระมักจะถามถึงเสรีภาพ แต่คำว่าอิสระในราคาในโลกยุคปัจจุบันก็เป็นประเด็นที่ท้าทาย เรื่องนี้นายเดวิดไวท์บรอสนะคะเขาเป็นประธานสภาการหนังสือพิมพ์ออสเตรเลียบอกว่าการให้ความรู้และการปรับตัวของสื่อเองคือปัจจัยที่สำคัญที่สุดค่ะ
Um, well, I think that training and education is is very important. So, uh, one of the things we're involved in at the Press Council is producing uh, teaching materials we give to all the university programs. Uh, there's about thirty journalism schools in Australia, and they can learn about ethical uh, practice. Uh, a lot of it is common sense, but some of it requires uh, um, study and, and application to complicated problems.
Uh, it's not always an easy decision to make for journalists, especially young journalists. So we try to be involved in education, and we also, at that level, at the university level, but also for the industry. It's never, you, you can't stop learning, and the industry keeps changing, the standards keep changing, sometimes because of technology and sometimes because of changing social attitudes. So I think uh, it, we're, uh, as communities, we mainly are um, not willing to tolerate hate speech. We're not willing to tolerate racism or sexism. And so I think the standards, uh, which is a good thing, the standards have become higher in those areas. And so we try to promote education of the uh, profession in that way as well.
คือการเป็นสื่อนะคะก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะทุกวันนี้ก็ต้องพัฒนาเรื่องของหลักสูตรพัฒนาไปถึงจริยธรรมแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะจะเห็นว่าทางออสเตรเลียเนี่ยเขามีหน่วยงานเรียนรู้อบรมด้านสื่อถึง
ค่ะ
สามสิบ แห่งเลยนะคะ นี่ก็เป็นโมเดลที่น่าสนใจ
ค่ะ
แล้วก็ข้อเสนอความเป็นอิสระของสื่อ การสร้างกลไกตรวจสอบดูแลกันเอง ก็เป็นความท้าทายของสื่อไทยในยุคปัจจุบันด้วย คือถ้าเราควบคุมกันเองไม่ได้ ก็จะเห็นความพยายามของภาครัฐที่ต้องเข้ามาสร้างมาตรฐานวิชาชีพ อย่างเรื่องการตีทะเบียนสื่อด้วย
คือเราก็ต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเนี่ย